ห้องนี้
เบิ่ง
เมียก็ ทำผม สวัสดีครับ พาพี่พาน้องมาจอบวนนี้คือเขาครับนี่
ไป
มาลง รอบนี้มันยอดครับหญ้าครับ มาอยู่ทั้งบันคอ คำบัวแดงอุบลครับ ทางทีมงานเราก็ ทำการ เดี๋ยวมาดุนมาชมกันเบิ่งครับปลาสิเป็นจังได
ว่าปลาโลว่านบ่ได้
เก่งเลยบ่บอดเมื่อนี้
หัวมีปลาอยู่ว่างวัน โอ้
รถใหญ่บ่
ว้าคือหมานแท้ โคตรใหญ่เลย เอ้าไหนไปดุนไปชมกันเบิ่งครับ ปลาหยังบ่ ฟาดบ่
แห้งว่าบ่คอ
โอ้ย
มันก็หมด
เห็นเงียบเงียบ นี่ละ คนหมาน มันเป็นจังสันเนาะ
คนโพดไปบ่
เป็นน้องคนฝ่าหมาน
น่ะเห็นบ่จิบน้ำเนี่ยว่าซั่น
ที่เด็ดได้หรอกน้ำจืด
บ่คันมันจี น้ำตื่นน้ำไม่อยู่เพิ่นคุณ
ว่าเดี๋ยวแม่มึงเอ้ย ตามมาไม่มีตาม
เอ้ย
แม่อยู่หรอก
มึงอย่าออกหนีแม่บ่อย ไม่ยังมี แต่บุ้งบ่พอห่างให้ตี <laughs>
อาตัวไก่ ยังขี้ได้
บ่พอยังมา โอ้ยเงือดเงือด
อุ้มหน้าว่ะ
ไม่ปลาบ่อนคักอยู่แม่เว้ย
ปลาลูกใหญ่งุ่มหางบุญ
โอ้ยเห็นนี่ดีเลย
ที่เด็ดแต่ว่า วันนี้เป็นของแกแล้ว
เอ้ามันคือเป็นแนวนี้ ที่นู่นบาด
ก็ยังว่ามัน ตัวมันออกตัว
โอ้ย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 อยู่ลูกลูกอยู่
นี่
มันคือเป็นนู่นเป็น นี่เป็น
แค่เดียว
ใส่
ครับ เดี๋ยวเราจะมาลงวังสองกันครับ เนื่องจากวังแรกเนาะ ปลาบ่หลายปานใด แถวนี้นะครับบัดนี้ ทีมงานกำลังจัดทาง วังสอง เป็นจั่งใดครับ หื้อแหน่ เอามาลุ้นกันเบิ่งครับ เฮ็ดหีบปิ้งปลาครับพี่น้อง นี่อาหารอีสาน วิถีอีสานบ้านเฮา หาได้ก็หากิน
หาได้จั่งได้กินว่ะ
หาได้จั่งได้กินเด้ หาบ่ได้บ่ได้กิน ใช่ปะ
ไปกับผมว่าบ้านว่านบ่
เจ้าที่เจ้าทาน
เออ ปลายังได้ เอา
หาเพิ่นให้ปลาใหญ่ไปกิน
เอา น้ำ น้ำ น้ำ
เอาบาดนี้ จัดไป จัดไป
เย็น
กินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้องบาดนี้
เอามาเผื่ออยู่
ข้าวเที่ยง ข้าวง่าย ข้าวสวย
ลูกเรียกเข้านี่
เอาให้โจกๆ มันๆ บาดนี้ วังต่อไป จวดครับพี่น้อง
ตื่นเบิด ปลาห่อนได้
เอา วังที่สองของเฮาครับ ล้างเรียบร้อย นี่ครับ จักหน่อยเป็นจั่งใดมาลุ้นกันครับ
นี่หมึกหอยเอาไป
กำลังครับ กำลัง เป็นจั่งใดล่ะครับ ปลายังเหรอ ปลาปากบ่
บ่ บ่
บ่ สูตร ไปพุ่นบ่ ไปพุ่นเนาะ เอามึง
วังที่สามครับพี่น้อง
น้องสามน้องสามน้องสาม
น้องที่สามนะ จัดละสามวังนะนี่วังที่สามวังสุดท้ายของมือนี้ จักสิเป็นจังไดครับ ไปกันต่อครับ
มาสูตรที่ใส่ พร้อมแล้ว
คือเอาเลยตัวหนึ่งนู่นอันเดียว นี่เผานี่ตัวละ
เดี๋ยว เข้ามันโอ้
นี่ดิ เฮ้ย น้ำบกอ่ะ
ปลาตัวแรกของวันนี้อยู่ดิ
เออผู้มองหินโอ้หินนี่นี่เกือบเป็นถือ
น้อยหนึ่ง
นั่น
น่ะ
ไปยังไง
ขึ้นเบิดไง
บ่
ลุก
นั่น
ลุก ลุกตรงงามเว้ยว่ามันโดน
วาน
ผู้มันมืนอยู่
เอา เอาพอดี คอตัวละตีโลให้อยู่
โอ้ หาอย่างเอือก
เขาเข้าแล้ว นี่ ไปใส่ การแฮกความขาด
จำปนก็ยังยากอยู่
บกหัว ต้นดีเด็ด ว่ายัง
นี่
นั่นพูดได้มันเดียว
เพราะมันเรื่องเราอยู่นี่วะเพื่อเรื่องอยู่วะ
อยู่กลาง อยู่แก่มึงแก่ก็อยู่กลาง
บอกเนี่ยก็มันถือต่ำเลยนี่
ว่าอยู่ไปฝุ่น
มาพี่ดี
โอ้ยงามเลย
เอามัน
เออนี่พ่อได้บ่อนบ่อนพ่อได้เบิ่งอยู่ ใช่อยู่
น้ำ ขาวเลย
ช็อต
ตัวนั้นหมอนบ่อย
ว่าดูกหวานอยู่ ยังอยู่ฝูงอยู่ก็ยังเหยียบ
อีในเมียมันก็มีเป็นตาอัน
ที่โดนยังเนี่ย
ที่
น้องหันอยู่เนาะ
วันใส่กระเดี่ยววันใส่กระเดี่ยว
มีแต่ปลาใหญ่บ่ กอมหิน
มุด อุ้ยอุ้ยมา
อุ้ยสัตว์ โอ้ลูกใหญ่วะ
โอ้
ของไหนเลยอุ้ยสัตว์
ข้าวขาดตัวนอกหวาน
ไปยัง
ลูก
ตัวสูนได้อยู่
ไล่กันมาเด้อทั้งนั้น
ทีวีทั้ง แย่ขอด้วยกัน
จูบน้ำจ้วบเลย อยู่ได้ดูเอ้ยสูตรไงวะ
น้ำมันปลาขาวสามตัวเด้อ
ทั้งนี้บ่มีเด้อประสูตรนั่น
อันนี้ทีละ เฮ้ยคุณนะ
นี่ปลาดุก ไอ้ขี้เดียดเนี่ย
เสียหินเนอะ
มานี่ชื่อนี่วะ ก้าวขาสูงๆเอา
สียังไงได้หรอ มึงหันรถโอ้ย
ว่าได้ม่วนอยู่ได้คะมันเป็นตามีได้บางหันก็ดี
เออ
น้องหันคือบ่มี
เอาอะไร
แย่งเป็นตะขัก
มันในกับคือว่า
ป้าบ้านน้อง
โอ้ว่ะ หมดส่วนเนี่ย
น้องนี่ก็จังว่าอยู่ก็จังมี นี่น่ะมีตื่นน้องไง จักมันก็เห็นปอก เออน้ำรถบ่จัก
มันปลาคอหน่อยวะมันคือจุก
มีหมองนี้ที่ว่านี่เกลือ กลัวกูเด้งแล้ว ฮะ กูเด้งแล้ว
บัวเนี่ยได้พอดีเจ้ามา
ครับ
รุ่นเดียวกันเบิดเลย
หลังจากขึ้นเรียบร้อยครับ เก็บของกลับบ้านเดี๋ยวมาดูผลงานครับวันนี้
สองตัว
โอ้ย หอยครับ เป็นไงครับ สูตรไง
โอ้ฟันสองตัวนี้ ฟันสองถือสองอัน
สามวังครับจำนี่ละ ต่อไป โอ้
เดี๋ยวหมอ
คอใหญ่ปลาสูตรใหญ่ โอ้
ขาวขาว
เพียบครับ ปลาดุกใหญ่โอ้
ตัวผมเนี่ยเอียน
คักคัก
สาม
ใส่
สี่เลยกับตัวหน่อย
ตัวหน่อยก็อันนั้นเอ้ย
สั่งนี่โอ้
บ่รู้เรื่องหรอก
ปลาสูตรใหญ่ โอ้สองแม่นี่ซ้ำกันเลย
จำกันแล้วก็เมีย
แม่ก็ ทำพ่อมือพี่เว้ย ไอ้เบิ้งของนี่ ยินข่าวว่ามีเอียนนำ บุ้ยจนเครื่องผ่อง นี่
เบิ้ง
โหตาย วี ว่าเราอะไรมันขี้ลายเลยนี่
ว่ากูอยู่ว่าเลย
โอ้ย
มันกูโม เป็นอะไรเพื่อนใส่เดี๋ยว
ของใหญ่นึงก็จะเต็ม <laughs> อันนี้แยงหน่อยดอก ปลาคอหน่อยตัวนึง ซ้ำแขนนี่ละ ห่วย ปลาเข็งนี่คือออกแล้ว <laughs>
เก่งอยากกินแซ่
สำหรับน้องนี่ก็ ใครดอกครับ ไว้โอกาสหน้าเราสิมาเยี่ยมเยียนใหม่ครับ
จะไปขี่กา
ได้เวลากลับบ้านกลับซองแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับนี้ทีมงานเราก็กลับบ้านกันครับ
โอ้โห ประมาณบาทเดียว
สวัสดีครับ
ลุกเนาะ